สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะสมายมีตัวช่วยนะคะ ที่เวลาออกไปข้างนอกหน้าและผมของเราเนี่ยจะเป๊ะปังนะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะเนจิเซรั่มอัญชันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะทุกคน สินค้าของเขานะคะจะมีสองตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาเจ้าตัวนี้กันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้จะคือเนจิเซรั่มอัญชันสูตรผักบุ้งนะคะทุกคน บอกเลยนะคะว่าตัวนี้ signature ของเขานะคะช่วยดูแลขนตาแล้วก็ขนคิ้วของเราเนี่ยค่ะให้เป๊ะปังนะทุกคน ตัวนี้คือผลิตภัณฑ์บำรุงนะคะ ขนคิ้วแล้วก็ขนตาของเรานะคะทุกคน เพราะว่าสารสกัดของเขาเนี่ยมีอัญชัน รากชะเอม ผักบุ้งทะเลนะคะ แล้วก็วิตามินอ ีนะคะ ทุกคนใช้ตัวนี้เป็นประจำจะบอกว่าขนตาและขนคิ้วของเราเนี่ยก็คือออกมาเป๊ะปังแน่ๆนะคะ ทุกคน ตัวนี้บอกเลยนะคะว่าใช้ดีมากๆเลยมาบอกต่อนะคะ และตัวนี้บอกเลยนะคะว่า love มากๆนะคะทุกคนตัวนี้คือเนจิเซรั่มอัญชันสูตรใสนะคะ ผู้หญิงนะคะจะชอบรำคาญนะคะ เวลาที่เรามีไรผมออกมานะคะ บอกเลยว่าตัวนี้นะคะ เก็บผมเก็บไรผมนะคะ ของพวกเราเนี่ยให้เรียบแล้วก็เป๊ะปังนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าตัวนี้สารสกัดมีอัญชันนะคะ โสมรากชะเอมนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์จัดแต่งทรงผมนะคะ ทุกคนจะบอกว่าสินค้าของเขาเนี่ยดีมากๆนะคะ ทั้งสองตัวเลยนะคะ ตอนนี้มีขายอยู่ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ EVEANDBOY Shopee แล้วก็ Lazada นะคะทุกคนของดีมาบอกต่อนะคะ วันนี้นะคะมาตอบคำถามแล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจอย่าลืมไปตามกันนะ